เอาละครับผมก็สวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับผมตัวละคร LR ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมประกาศมาแล้วเนาะจาก live stream นะครับความสามารถมาแล้ว Golden Freezer กับโกจิต้าเป็นตัวละครที่สลับตัวออกมาได้มาครับมาดูกันว่าโหดเหี้ยมแข็งแกร่งขนาดไหนคือแค่เห็นการ์ดเนี่ยเปิดแน่นอน แต่จะเปิดกี่เม็ดไม่รู้ความสามารถเป็นไงไม่รู้แต่ถ้าเห็นการ์ดนี่คือสิบเต็มสิบเลยคือเท่จัดเลยนะครับผมมาเพื่อให้การเสียเวลานะคลิปจะได้ไม่ยาวมากมาเริ่มกันเลยนะครับโอ้โหเท่จัด Movie Boss หรือ Movie Hero คีบวกสาม เอช พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Attack Defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มทุกอย่างอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวละครตัวนั้นนะครับมีอ่าแคทสามอย่างนี้นะครับคือมีอย่างไรก็ได้เนาะ Transformation Boost Gifted Warrior หรือ Inhuman Deed อย่างเอาเลยว่ะเพื่อนเอออย่างเอาเลยเจฟีดนำโหดจัดเลยเพื่อนโอ้โหมาดูความสามารถ Basic Effect กันนะครับผม Attack and Defense บวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำการเก็บอาคิหนึ่งลูกนะครับจะได้อาคิบวกสองต่อจำนวนโอ้โหเรียกว่าเก็บแค่ลูกเดียวนะคุณได้คีบวกสองเพิ่มไปโอ้โหเวอร์มากๆนะครับผมข้างบนว่าเวอร์แล้วเจอลด damage ที่ได้รับลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ what เดี๋ยวก่อนให้ตายเถอะเจฟีดนี่มันอะไรครับนี่ลดโอ้โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตำแหน่งช่องหนึ่งอย่างไม่ต้องสืบครับหน่วยเขาเรียกว่าอะไรหน่วยรับตีนใช้คำว่าหน่วยรับตีนนี่แท้ true นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนแม่เจ้าโอ้โห guard all attack นะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวมาห้า turn โอ้โหแค่ห้า turn นี่ก็เกินพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้เกมไวเนาะแป๊บเดียวก็จบแล้วมั้งใช้คำว่ามั้งนะครับผมเออไม่รู้นะเผื่อมันเปลี่ยนอีกเลือดเยอะก็ห้า turn ก็ไม่จบอีกยืดเยื้อได้นะครับหลังจาก turn ที่หกใช่ไหมมีโอกาส great นะครับผมที่จะ guard all attack อ่าไม่เป็นไรครับถือว่าโอเคอยู่แหละอ่าเมื่อมีตัวละคร Extreme Class สี่ตัวอยู่ในทีมหรือมีตัวละครที่อยู่ในแคท Movie Hero หรือมูว่า Movie Boss ทำการโจมตีใน turn นั้นจะทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะทำการโจมตีซ้ำและเป็นท่าไม้ตายโอเคทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีนะครับ Attack บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการติด Critical นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn นั้นก็มันแหมช่องหนึ่งอ่ะตัวนี้คือมองจากดาวอังคารก็รู้ครับว่าช่องหนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นโดนตืบ Attack ก็บวกเมื่อการ์ดทำงานก็คือเมื่อติด guard Attack เอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อติด guard all attack นะครับ Defense บวกสองร้อยเออผมก็ถุยสองร้อยก็เวอร์เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็โอเคแหละ boost ทั้งในส่วนของพลังป้องกัน boost ทั้งพลังโจมตีใช้ได้ครับสำหรับในส่วนของ เจฟีด เมื่อมีตัวละคร super class สามตัวหรือมากกว่าอยู่ในทีม ในทีมครับแล้วก็เริ่มใน turn ที่ สาม หลังจากที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวมา หรือเริ่มใช้ใน turn ที่ ห้า หลังจากที่เริ่มการต่อสู้นะครับ ก็คือจะสามารถที่จะเปลี่ยนลูกแก้วสีน้ำเงิน สีแดงเป็นลูกแก้วสีเขียว random ลูกแก้วสีเหลือง หรือสีม่วงเป็นลูกแก้วสีรุ้ง แล้วก็จะทำการสลับตัวนะครับเป็นโกจิต้าได้นั่นเองนะครับผมก็คำมา combo กับ ห้า turn กับการ์ดพอดีนะ คือการ์ดหมดปุ๊บ คุณเลือกเลยนะครับว่าคุณจะบวกต่อไหมนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นโกจิต้าเลย ถ้าเป็นผมนะคือแหม ชงมาเข้มๆขนาดนี้ผมบอกเลยนะ ออกแบบมาแบบห้า turn ครบแล้วแบบแหมดูดิสาม turn ห้า turn เล่นตอนนี้คือแบบชงมาเข้มๆเลยเพื่อน อารมณ์คือแบบชงมาเข้มๆอ่ะจังหวะนี้คือมันต้องมันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ถ้าชงมาขนาดนี้นะครับ มาดู Golden Freezer นะ มีในส่วนของ Active Skill ด้วยนะครับ สามารถใช้งาน Active Skill ได้เมื่อมีตัวละครตัวร้ายนะครับสี่ตัวหรือมากกว่าอยู่ในทีมอ่าแอบใช้ยากอยู่นะสี่ตัวคือคุณต้องอาจจะต้องจัดทีม Movie Boss แม่งทั้งทีมเลยนะครับผม Active Skill ก็คือคีบวก ยี่สิบสี่ Defense บวก สี่ร้อย แล้วก็จะตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีนะก็คือเป้าหมายการโจมตีจะมารวมที่เจฟีคนเดียว ก็โอ้โห พูดตามตรงนะเจฟีคือเจมาแบบนี้ก็อยากจะจัดเป็นแบบทีมลูกผสมอ่ะเออผมว่าทีมลูกผสมน่าจะสนุกคือเป็น Movie Boss Movie Hero เงี้ยมันน่าจะสนุกกว่าแต่ Active Skill ของเจฟีนี่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ เออเนาะเออ แบบมันยากนิดนึงอ่ะเพื่อนเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูเนาะว่าอู้แต่โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะทำไมแคทมึงเยอะจังวะเนี่ย <laughs> เอาว่าไม่เป็นไร มาดูถ้าไม่ตายนะครับ เดี๋ยว Active Skill ค่อยว่ากันแอบใช้ยากอยู่นิดนึง Active อ่าถ้าไม่ตายนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะมองไม่เห็นอะเอออ๋อนี่ไงโถเอ้ยถ้าไม่ตายเล็กก็คือพลังโจมตี แล้วก็ลด Attack and Defense ของศัตรู ถ้าไม่ตายใหญ่นะครับ เป็นเพิ่มพลังโจมตีเลยเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งลดพลังโจมตี และพลังป้องกันของศัตรูเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนนะครับหนึ่ง turn โอ้โหอย่างดีเลยเพราะว่าตัวของเจฟีดเนี่ย มันไปยืนช่องแรกอยู่แล้วเว้ย โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ คือเจฟีดนี่แม่งออกแบบมา รับตีนโดยเฉพาะเลยนะครับ ผมโอเค มาดูแปลงร่างเป็นไม่ใช่แปลงร่าง เรียกว่า สลับตัวมาเป็นพี่หล่อสุดเท่ ตึงแน่นอนตัวนี้โกจิต้านั่นเอง มาดูว่าโกจิต้าทำอะไรได้หนึ่งครับผมคีบวกหก Attack Defense บวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อทำการเก็บลูกแก้วนะครับ จะได้คีบวกหนึ่งเพิ่มไปด้วย โจมตีเข้าทุกๆสี มีโอกาสหลบการโจมตีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำการเก็บลูกแก้ว จะทำการรีเลือดเต็มเลยใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อมีตัวละคร super class อยู่ในทีม สาม ตัว หรือมีตัวละครที่อยู่ใน cat Movie Hero หรือ Movie Boss ที่ทำการโจมตีใน turn นั้น ลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาดิ คือทั้งหลบทั้งแทงครับ โอ้โห โกจิต้าอย่างเอา เมื่อทำการโจมตีมีคีย์เท่ากับ ยี่สิบ หรือมากกว่า Attack and Defense Attack and Defense โอ้โห บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาส great นะครับ ที่จะตีติด Critical เมื่อทำการกด Active Skill หรือเมื่อมีคีย์เท่ากับ ยี่สิบสี่ Attack บวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็การันตีนะครับว่าตีติดคีแน่นอน ทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเก็บลูกแก้ว โอกาสหลบเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้ด้วยนะครับ คือต่อลูกไง Attack บวก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย และตัวละครของเพื่อน defense บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ยกเว้นตัวเองนะครับ เมื่อทำการโจมตี แม่เจ้า เวอร์มากโกจิต้า โกจิต้าเวอร์เกิน ทุกครั้งที่เก็บลูกแก้ว ห้า ลูกนะครับ จะทำการโจมตีซ้ำและเป็นท่าไม้ตายแน่นอน โอ้โห ขอดู Active Skill ก่อนนะ มันเวอร์จังวะ ใช้งานได้นะครับ เมื่อมีตัวละคร super class สามตัวอยู่ในทีม เพิ่มพลังโจมตี ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ defense บวกอีก ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วนะครับ ทุกสีเป็นลูกแก้วสีเขียวหนึ่ง turn โอ้โห เฮ้ย ทำไมอ่านของโกจิต้ามันเวอร์จังวะ <laughs> คือโกจิต้าแม่งครบเครื่องแบบ ครบเครื่องจัดๆเลยเพื่อน นี่น่าจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมให้ระดับเดียวกับ โอเมก้ากับโกจิต้าสี่ได้เลยนะ มันไปอยู่ระดับนั้นเลยครับ ดีนี่กูยังไม่จัด tier เกือบจะจัด tier แล้วดีนะห้ามใจไว้ก่อน โอ้โห เก่งยังวะ ผมรู้สึกว่ามันระดับเดียวกับโอเมก้าเลยนะ ผู้นำทีมเอยอะไรเอยดูดีหมดเลย แล้วลูกทีมก็ไม่ขี้ๆอ่ะ ผมใช้คำนี้เลยลูกทีมก็ไม่กากอ่ะ เอาเป็นว่าเก่งครับ เดี๋ยวต้องเล่นจริงนะ ไม่รู้ว่าจะเก่งกว่าหรือเปล่า แต่ออกแบบมาผมบอกนะออกแบบมาดีมาก ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่า มันออกแบบเจฟีมาดีอะ อารมณ์แบบเจฟีกูแทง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  จนเมื่อแทงสุดๆแล้วภายในห้า turn อ่า เปลี่ยนลูกแก้ว คือมันอย่างที่บอกว่ามันชงอะมันชงเข้มๆมาหวานเจี๊ยบเลย ชงแบบน้ำตาลเพิ่มน้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ไอ้ที่บอกความหมายของผมคืออะไร คือชงมาแบบ ความสามารถเนี่ยเออมี super card เนี่ยผ่านไปห้า สาม turn ผ่านไปห้า turn เนี่ยแม่งเปลี่ยนลูกแก้ว สีน้ำเงิน สีแดงเป็นเขียว random เรียง random ไม่อีกนะ random เหลืองหรือม่วงเป็น rainbow พร้อมกับคุณสามารถเปลี่ยนเป็นโกจิต้าได้เลย พอเปลี่ยนเป็นโกจิต้าเสร็จใช่ปะเออไม่รู้แหละมันจะอะไรขนาดไหนแต่โกจิต้ามันต้องพึ่งของการเก็บลูกแก้ว จะทำให้ตัวมันละครมันอะเก่งแถมตีเบิ้ลด้วย โอ้โหคือแบบ เอาจริงเพื่อนชงมาให้ขนาดนี้หวานเจี๊ยบขนาดนี้ คุณจะไม่สลับตัวจริงๆหรอ ในมุมผมนะ คือเจ๊แทงไปเลยห้า turn tank หมดเมื่อไหร่สลับตัวได้สลับไปเลยครับ น้องเพราะว่าเราอย่าไปลุ้นกับไอ้เรื่องของการ์ดเลย ผมว่าเปลี่ยนมาเป็นโกจิต้า work กว่า ข้อดีอย่างที่บอกโกจิต้าคือครบเครื่องที่ครบเครื่องเพราะอะไรมีหลบด้วย มีลด damage ด้วย และหลบมันสามารถคุณสามารถที่จะทำให้มัน หลบได้แบบมันสามารถทำได้ร้อยนะนะนั่นคือคุณเก็บลูกแก้วดีๆอ่ะเออแต่แค่นี้ก็พิ้วแล้วผมใช้คำว่าแค่นี้ก็พิ้วแล้วนะครับผมโอ้โหผมว่าแม่งเก่งมากๆเลย โดยเฉพาะโกจิต้านะ แต่ก่อนเราเล่นใช่ไหมถ้าไอตัวที่แบบสลับตัวเนี่ยเราก็ไม่รู้จะสลับเพื่ออะไรเนาะถ้าเกิดตัวแรกมันเก่งอยู่แล้ว อย่างเช่นโกคูแบ็กโกคูบูไอสองตัวนี้มันคือแบบแทบไม่อยากจะเปลี่ยนอะแต่เจอโกจิต้าไปแม่งรู้สึกแบบต้องเปลี่ยนว่ะเออเจฟีบอกว่ากูมาแทงให้มึงได้ก็นี้นะเพื่อน อะไรแบบเนี้ยเออผมมาดูท่าไม่ตายแล้วมันใช่อย่างนั้นเลยเพื่อนหน้าคือแบบ กูมาแทงให้มึงนะเพื่อน เออ พอถึงครบแล้วเปลี่ยนเถิดมันควรเปลี่ยนจริงๆนะผมผมบอกเลยว่าควรเปลี่ยนจริงๆนะรอบนี้คือแบบโกจิต้าแม่งของจริงนะครับผมเอาเป็นว่าสิบเต็มสิบไม่มีหักทั้งความสามารถ ถึงแม้ถ้าไม่ตายไปดูมาแล้วย้อมแมวหน่อย แล้วก็อยากจะตัดคะแนนเรื่องไม่มีบูนะเออแต่ไม่เอาแล้วกันนะครับ มันก็เท่อยู่แหละเออมันก็เท่อยู่แหละเนาะการ์ดสวยนี่การ์ดผมให้สิบเต็มสิบเลยเอาเป็นว่าถูกใจผมเปิดแน่นอนเนาะเดี๋ยวจะโดนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้เปิดแน่นอนได้ไม่ได้ว่ากัน เอาเป็นว่าตัวละครนี้สำหรับผมดีแล้วก็น่าจะน่าจะหนึ่งในห้าของตัวละคร แอล อาร์ ที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเล่นจริงแล้วเป็นอย่างไรเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับสองตัวละครนี้คอมเมนต์บอกผมหน่อยถ้าเกิดผมมีการแปล skill พลาดอย่างไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม